ประเด็นต่อไปที่เราจะคุยกันนะครับ ก็คือเรื่องของพระธยานิพุทธอมิตาภะซึ่งเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เพราะเป็นพระพุทธเจ้าประจำกัปของเรา นะครับ เอ่อกัปของเราเนี่ยเป็นกัปแห่งความทุกข์ยากนะครับ เป็นกัปแห่งความตาย เพราะว่าท้ายสุดแล้วคนเรานะครับ พอพอเราเกิดแล้วเราก็ต้องตายนะครับ แล้วก็เป็นกัปที่ถึงนิพพานยากนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้านะฮะหรือพระโพธิสัตว์ประจำกัปเนี่ยจะต้องเป็นพระโพธิสัตว์ที่เต็มด้วยความกรุณาในการช่วยเหลือคนนะครับให้พ้นจากทุกข์นะฮะอย่างที่ว่าไปว่าเป็นกัปแห่งความทุกข์นะครับก็ต้องช่วยเหลือคนให้พ้นจากความทุกข์แล้วก็นำคนไปสู่นิพพานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าประจำกัปนี้นะครับนะฮะจึงเป็นพระพุทธเจ้าผู้สร้างพุทธเกษตรหนึ่งอยู่ประจำทิศตะวันตกนะครับเพื่อรับคนนะครับไปสู่นิพพานนะครับ พระพุทธเจ้าองค์นี้มีชื่อว่าพระอมิตาภะหรืออมิตายุธนะครับ อมิตาภะแปลว่าผู้ที่มีอาภาหรือมีแสงไม่สิ้นสุดนะครับ ส่วนพระอมิตายุธอายุสะอายุสเนี่ยแปลว่าอายุนะครับ ผู้ที่แปลว่าพระอมิตายุธก็เลยแปลว่าพระผู้มีอายุไม่สิ้นสุด แสดงความเป็นอมตะของพระองค์นะครับ และเป็นผู้ประทานความเป็นอมตะนะหรือความไม่ตายให้กับคนด้วยนะครับ พระองค์ทรงเป็นพระธยานิพุทธประจำทิศตะวันตกนะครับ มีผิวสีแดงนะครับ แสดงทยานมุทราแล้วก็ทรงนกยูงเป็นพาหนะ นะครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วทิศตะวันตกเนี่ยเป็นทิศแห่งความตาย เป็นทิศแห่งทิศที่เป็นอัปมงคลนะครับ เป็นทิศแห่งความสิ้นหวังนะครับ เป็นทิศที่พระอาทิตย์ตกนะครับนะฮะ จริงๆแล้วเป็นทิศที่ไม่น่าปรารถนาเลยนะครับ แต่ว่า พระพุทธเจ้าองค์นี้นะครับนะผู้สร้างประติมานวิทยาของพระพุทธเจ้าองค์นี้เนี่ยได้กลับประติมานวิทยาฟังนะครับ นี่คือทฤษฎีแห่งการกลับประติมานวิทยานะครับ การกลับประติมานวิทยาคืออะไร คือการเปลี่ยนแปลงประติมานวิทยาโดยปกติ ให้เป็นประติมานวิทยาพิเศษ เพื่อสัมพันธ์กับคติบางคติที่ถูกสร้างขึ้นใหม่นะครับ อย่างที่ว่าไปว่าทิศตะวันตกคือทิศแห่งความตายนะครับ ผู้สร้างพระอมิตาภะนะครับ ผู้ออกแบบประติมานวิทยาได้กลับประติมานกลายเป็นทิศแห่งความไม่ตาย เป็นทิศแห่งความเป็นอมตะทันไหมครับ จากทิศแห่งความตายกลายเป็นทิศแห่งความไม่ตาย จากทิศแห่งความสิ้นหวัง กลายเป็นทิศแห่งความมีหวัง จากทิศแห่งพระอาทิตย์ตกกลายเป็นทิศแห่งพระอาทิตย์ไม่เคยตกนะครับประหนึ่งว่าพระอาทิตย์นั้นอยู่ค้างฟ้าที่ทิศตะวันตกและแสงส่องแสงสว่างตลอดกาลนะครับ เป็นทิศแห่งความหวังนะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับ ในเมื่อสวรรค์ของพระพุทธเจ้าองค์นี้อยู่ที่ทิศตะวันตกนะครับ พระพุทธเจ้าองค์นี้จึงประหนึ่งพระอาทิตย์ที่ส่องแสงตลอดกาล จึงมีพระนามว่าพระอมิตาภะ แปลว่าพระผู้มีแสงหรือมีอาภาอันไม่สิ้นสุด อมิตะแปลว่าไม่สิ้นสุด อาภะหรืออาภาก็คือแสงนะครับนะฮะนะพระพุทธเจ้าองค์นี้ทรงสร้างพุทธเกษตรหนึ่งชื่อว่าสุขาวดี นะครับเพื่อรับดวงวิญญาณคนที่ตายไปแล้วเนี่ยนะครับแต่ศรัทธาในพระองค์เนี่ยไปพำนักอยู่ในที่ของพระองค์นะฮะในพุทธเกษตรทางด้านทิศตะวันตกของพระองค์นะครับมีชีวิตอันมีความสุขมีชีวิตอันเป็นอมตะอยู่ที่นู่นและสามารถที่จะปฏิบัติธรรมได้จนกระทั่งถึงพระนิพพานนะครับนะด้วยเหตุนี้พระองค์จึงมีอีกภาคหนึ่งนะครับก็คือทรงถือหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำแทนเป็นสัญลักษณ์แทนน้ำอมฤตนะครับก็คือพระองค์ทรงประทานความไม่ตายให้กับหมู่ชนนะครับนะฮะด้วยเหตุนี้จึงมีอีกชื่อหนึ่งว่าพระอมิตายุสอาอายุสที่บอกว่าแปลว่าอายุนะครับอมิตะแปลว่าไม่สิ้นสุดทรงมีอายุอันไม่สิ้นสุดและทรงประทานความเป็นอมตะให้กับฝูงชนด้วยนะครับนะอันนี้ในภาพนี้คือภาพพระอมิตายุสนะครับนะอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกก็คือในเมื่อพระองค์ทรงเป็นพระอาทิตย์ที่ไม่เคยตกพระองค์จึงมีผิวสีแดง นะฮะและมีพาหนะเป็นนกยูงเพราะนกยูงเนี่ยสามารถบำแผนหางได้ประหนึ่งแสงหรือว่าประหนึ่ง รัศมีแห่งพระอาทิตย์นะครับพระองค์จึงมีความสัมพันธ์กับนกยูงนะครับนะถ้าดูภาพนะครับการแยกกันปัญหาของของปัญหาที่เราเจอโดยทั่วไปเนี่ยนะครับก็คือเราแยกออกมาจากพระสักยมุนีค่อนข้างยากนะครับถ้าในศิลปะอินเดียหรือชวาเนี่ยเราต้องดูทิศอย่างเดียวครับถ้าเราเห็นพระแสดงธยานมุทราแล้วอยู่ประจำทิศตะวันตกเราก็จะรู้ว่าเป็นพระอมิตาภะนะครับแต่ในศิลปะทิเบตยังง่ายครับเพราะว่าเป็นจิตรกรรมที่มีสีเราก็จะเห็นว่าถ้าเป็นพระแสดงธยานมุทราทรงเครื่องและมีผิวสีแดงนะครับ ทรงนกยูงเป็นพาหนะเราก็จะทราบได้ว่าเป็นพระอมิตาภะหรืออมิตายุตนะครับถ้าอมิตาภะไม่มีหม้อน้ำนะครับถ้าพระเป็นพระอมิตายุตมีหม้อน้ำอยู่ในพระหัตถ์นะครับนะ คราวนี้ เนื่องจากพระพุทธเจ้าองค์นี้ได้เป็นพระธยานิพุทธประจำกัปของเรานะครับจึงมีลัทธิที่นับถือเป็นพิเศษเราเรียกว่าลัทธิหรือนิกายสุขาวดีนะครับสุขาวดีแปลว่าเต็มไปด้วยความสุขนะครับเป็นชื่อของพุทธเกษตรของพระองค์ที่อยู่ในทิศตะวันตกนิกายนี้ได้รับความนิยมมากในศิลปะจีนและญี่ปุ่นนะครับ นะโดยที่คัมภีร์สำคัญของนิกายนี้มีสองเล่มคือคัมภีร์สุขาวดีวยุหสูตรและคัมภีร์อมิตายุรพุทธานุสมฤติสูตร ซึ่งคัมภีร์เล่มหลังเนี่ยได้กล่าวว่าผู้ใดก็ตามที่ศรัทธาในพระองค์ท่องบนพระนามของพระองค์นะครับเสมอนะครับนะโดยโดยคำคำสวดที่เรียกว่านะโมอมิตาภะนะฮะนะโมอมิตาภะเนี่ย นะครับเมื่อสิ้นชีวิตแล้วพระอมิตาภะพร้อมด้วยพระโพธิสัตว์ก็จะเสด็จลงมารับดวงวิญญาณนะครับผู้ใดมีบาปมากอาจจะไปเกิดในดอกบัวนะครับดอกบัวในสวรรค์สุขาวดีพระองค์อย่างที่เราได้คุยกันไปแล้วนะครับดอกบัวมีสมการเทียบเท่ากับความบริสุทธิ์นะครับเมื่อวิญญาณบาปได้ไปเกิดในดอกบัวนะครับวิญญาณบาปนั้นก็จะได้รับการชำระจากดอกบัวนั้นจนกระทั่งท้ายสุดเมื่อดอกบัวบานออก นะครับวิญญาณบาปก็จะกลายเป็นวิญญาณที่บริสุทธิ์นะครับ นะ คนที่อยู่ในสวรรค์สุขาวดีนะครับก็จะได้สามก็จะเป็นอมตะนะครับมีความสุขตลอดกาลสามารถที่จะบำเพ็ญพจน์บำเพ็ญสมาธิจนกระทั่งบรรลุนิพพานได้ในที่สุดโดยที่ไม่ต้องกลับมาเกิดใหม่เพราะฉะนั้นลัทธิสุขาวดีเป็นลัทธิแห่งความหวังนะครับของชาวจีนญี่ปุ่น นะครับที่จะบรรลุถึง นิพพานได้โดยง่ายโดยที่ไม่ต้องผ่านความทุกข์ยากแห่งสังสารวัฏนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างพระอมิตาภะนะครับจึงได้รับความนิยมมากนะครับและมักจะสร้างขึ้นพร้อมกับพระโพธิสัตว์สององค์นะครับซึ่งประติมากรรมสามองค์เราจะเรียกว่าทริอาดนะครับทริอาดของพระอมิตาภะมักจะประกอบด้วยพระพุทธเจ้าอมิตาภะซึ่งภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอามิดา นะครับอยู่ตรงกลางนะครับนะอาจจะเป็นพระพุทธเจ้าที่แสดงมุทราอื่นๆไม่จำเป็นที่จะต้องแสดงทยานมุทรานะครับนะครับเพียงแต่ว่าถ้าพระพุทธเจ้าองค์นี้ขนาบข้างด้วยพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรซึ่งภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าคันนอนนะครับแล้วขนาบข้างอีกองค์นึงด้วยพระโพธิสัตว์มหาสถามปราปตะซึ่งภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าพระโพธิสัตว์เซชิ นะครับสองข้างนะฮะ พระโพธิสัตว์คันนอนถือสัญลักษณ์นะครับตามแบบพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรที่ถือดอกบัวมีอมิตาภะบนมวยผม นะครับพระโพธิสัตว์เซชิมักจะเกี่ยวข้องกับหม้อน้ำอาจจะถือหม้อน้ำหรือมีหม้อน้ำอยู่บนมวยผมนะครับหรือบางทีถือ ถือดอกบัวที่เอาไว้รับดวงวิญญาณเนี่ยนะครับนะฮะเป็นดอกบัวขนาดใหญ่นะครับเดี๋ยวจะได้เห็นภาพนะครับนะนะพระโพธิสัตว์สององค์นี้ถ้าขนาบข้างพระพุทธเจ้าตรงกลางเราจะตีความได้ว่าพระพุทธเจ้าตรงกลางคือพระอมิตาภะหรืออมิดาทันไหมครับนะฮะอะไรคือวิธีการตีความวิธีการตีความในศิลปะจีนญี่ปุ่นซึ่งไม่สามารถที่จะใช้มุทราของพระพุทธเจ้าองค์กลางได้นะครับ คราวนี้ภาพอื่นๆนะครับนอกจากไทรอัดนี้นะครับเรามีการแสดงภาพแบบอื่นๆในศิลปะจีนญี่ปุ่นด้วยนะครับที่เกี่ยวข้องกับนิกายสุขาวดีนะครับอย่างเช่นภาพสวรรค์สุขาวดีภาพคนเกิดในดอกบัวภาพการทำสมาธิของพระนางไวเทหีเดี๋ยวเราผมจะเล่าให้ฟังทีหลังนะครับนะครับแล้วก็ภาพการรับดวงวิญญาณนะครับซึ่งเรียกว่าไรโมนะครับ โอ้ย มุกไหล โอเคต่อไปนะครับคราวนี้ใน ในนิกายสุขาวดีเนี่ยมีภาพเล่าเรื่องอะไรบ้างนอกจากไทรอัดของพระอมิตาภะพร้อมด้วยคันนอนกับเซชินะครับในศิลปะญี่ปุ่นเนี่ยชอบมากเลยก็คือเป็นภาพของพระโพธิพระพุทธเจ้าอมิตาภะเสด็จลงมารับดวงวิญญาณของผู้ศรัทธา ผู้ใดก็ตามที่ศรัทธาและท่องบทพระนามของพระองค์นะครับนะโมอมิตาพุทธตลอดเวลา เมื่อสิ้นชีวิตแล้วนะครับพระพุทธเจ้าอมิตาภะพร้อมด้วยพระโพธิสัตว์ทั้งสองจะเสด็จลงมารับดวงวิญญาณนะครับ บางทีแล้วทำเป็นภาพของพระพุทธเจ้าอยู่บนเมฆหมุนวนมีพระโพธิสัตว์ต่างๆนะครับอาจจะมีสามองค์หรือมีมากกว่านั้นอาจจะมีถึงยี่สิบกว่าองค์ก็ได้นะครับลงมารับดวงวิญญาณของบ้านของผู้ศรัทธาอันนี้คือบ้านของผู้ตายนะครับอยู่ตรงนี้ นะฮะ พระโพธิสัตว์ที่สำคัญสององค์คือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรอยู่ทางด้านขวามือของพระอมิตาภะและพระโพธิสัตว์เซชิอยู่ทางด้านซ้ายมือของพระอมิตาภะสังเกตนะครับว่าพระโพธิสัตว์เซชิเนี่ยทรงถือดอกบัวขนาดใหญ่นะครับเพื่อรับดวงวิญญาณนะครับให้ขึ้นสู่สวรรค์ นะฮะภาพการรับดวงวิญญาณเนี่ยภาษาญี่ปุ่นเราเรียกว่าไรโงนะฮะไรโง R A I G O ไรโงนะครับนะฮะบางทีแล้ว ภาพไรโงก็อาจจะแสดงเหตุให้เห็นว่าพระอมิตาภะเนี่ยทรงประหนึ่งพระอาทิตย์ที่อยู่ที่ตะวันตกนะครับไม่เคยตกดินเลยนะครับส่องสว่างตลอดไปนะครับจะสังเกตว่าพระองค์โผล่ขึ้นมาประหนึ่งพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกแต่อยู่ที่ซอกเขานะครับในขณะเดียวกันเองนะครับมีพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะครับหรือแคนนอนนะครับแล้วก็โพธิสัตว์เซชิหรือมหาสถามปราบเนี่ยอยู่สองข้าง นะครับ ภาพแบบที่สองที่เราจะคุยกันคือภาพเล่าเรื่องในนิกายสุขาวดีที่แสดงภาพสวรรค์สุขาวดีเลยนะครับภาษาญี่ปุ่นเราเรียกว่าไตรมณฑล นะครับนะภาพนี้แสดงเป็นอะไรแสดงเป็นพระพุทธเจ้าพอประทับอยู่บนบัลลังก์นะฮะบนสวรรค์พร้อมด้วยพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรและพระโพธิสัตว์มหาสถามปราบนะครับนั่งเป็นประธานของสวรรค์อยู่ โดยรอบมีพุทธเจ้าแล้วก็เทวดามากมายกำลังแสดงธรรมและกำลังฟังธรรมอยู่อย่างมีความสุขอันนี้คือสวรรค์สุขาวดีที่คนจินตนาการฝันถึงนะครับนะฮะใครก็ตามที่มีบาปนะครับก็ได้ไปเกิดในดอกบัวดูภาพข้างล่างนะครับนะฮะมีไปเกิดในดอกบัวนะครับและเมื่อดอกบัวบานออกนะครับวิญญาณบาปทั้งหลายที่ได้รับการชำระแล้วก็ปรากฏออกมากลายเป็นวิญญาณอันบริสุทธิ์นะครับนะภาพทางด้านนี้นะจะสังเกตว่าเป็นพระพุทธเจ้าที่ไม่ได้แสดงเทียนมุทรานะครับนะฮะแต่ว่าประทับอยู่บนดอกบัวมีพระพุทธมีพระโพธิสัตว์สององค์คันนอนเกเซชิขนาบข้างนะครับและด้านหลังมีแผงที่มีรูปคนขุดขึ้นมาจากดอกบัวนะครับอันนี้แสดงว่าเป็นสวรรค์สุขาวดีนะครับ นะซึ่งเป็นภาพหนึ่งอยู่ในภาพของไตรมณฑล นะฮะหรือภาพการแสดงสวรรค์สุขาวดีนะครับคราวนี้ มีตำนานตำนานหนึ่งในคัมภีร์ อมิตายุรพุทธานุสมฤติสูตรนะครับเล่าให้ฟังว่ามี พระราชินีองค์หนึ่งนะครับเป็นชายาของพระเจ้าพิมพิสารพระราชินีองค์นี้ชื่อว่าพระนางไวเทหี นะครับพระนางนะครับมีความโศกเศร้าเสียใจมากที่พระเจ้าพิมพิสารถูกลูกชายคือพระเจ้าอาชาติศัตรูจับขังนะครับจึงเข้าไปหาพระพุทธเจ้าสักยมุนีพระพุทธเจ้าของเรานะครับพระพุทธเจ้าสักยมุนีได้ตรัสกับพระนางไวเทหีว่า พระนางจงทำสมาธิกับพระพุทธเจ้าอมิตาภะด้วยขั้นตอนต่างๆสิบหกขั้นตอนนะครับเพื่อให้พระนางเนี่ยบรรลุไปถึงสวรรค์สุขาวดีของพระองค์และจะได้มีความสุขตลอดไปนะครับ บางทีแล้วภาพสวรรค์สุขาวดีก็จะล้อมรอบด้วยกรอบสิบหกกรอบนะครับที่พูดถึงการ ทำสมาธิของพระนางไวเทหี นะครับ